ปู่วัดป่าอุดรนะคะ บ่ได้มาหลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่มื้อนี้ โอกาสดีที่แอดนะคะได้เดินทางมาตาม แนวทางปู่วัดป่าอุดรนะคะปู่วัดป่าอุดรนี้แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่ ติดตามปู่วัดป่าอุดรจะรู้ดีนะคะ ส่วนมากจะเข้ามากกว่าหลุดนะคะ อ่ะภาพสัญญาณชัดปะเนาะค่ะ FC ปูอยู่กุดนี่ล่ะ
ปูล็อกหมดปู
ปู
ปู
อยู่ดี
เอาบ่แม่นเล่า พักผ่อนบ่
ว่าก็ออกไปบางนึงนะ
โอเฮห้าผ้าเวอร์ลาบนี่ชาแนลมา
เอา เฮ็ดจังได ล็อกมัดบ่
ปู บ่แม่นเราไปเข้าห้องน้ำบ่
โอ้
กุญแจล็อกใน
เพราะว่า
ล็อกนอก ข้างในโอ้ โอ้
ในห้องน้ำ
โอ้ เฮห้าผ้ารวยมา
โอ้
ปูคือล็อกกุญแจ กันเจ้าของบ้านนี่ ทางไหนล่ะ
เขาทั้งหนาว่าซั่น
เอาทั้ง
ปูล็อกกุญแจกันเจ้าของถ้าจังได๋จังนึงสิแล่นหากุญแจท่านบ่ล่ะปู
เข้าบ่ผิดทางเอง
บ่แม่นล็อกหมด มีกุญแจรัดหมดที่เดียว
อ๋อนึกว่าเพิ่นลืมของบ่ปู
ว่ามันคนเรื่องของเหรอ
เพิ่นไปบางนึงนั่นเตี้ย
ก็ไปยังหันรถอยู่ไสล่ะ
รถจอดอยู่นี่เลยค่ะ
อ๋อ โอ้ว่า
เอาปูคือล็อกกุญแจกันเจ้าของสินี่เด้อ
ล็อกไว้ที่ละยักหมาเขา
ว่า
มันหันจะที่ละฝัน
ครับ
โอ้
ว่า
ออก
เต็มๆเลย ออกเต็มๆเลย บ่เห็นโทรมากว่าที่เกิดเลขเลยนั่น
บ่ได้โทรมาเบอร์โทรลืมหมดแล้ว บ่ได้มาโดนไรเบอร์โทรเฮีย
มาอยู่มีอยู่เบอร์โทรปู
ว่า
ยังมาเซอร์ไพรส์ปู
มาเสื้อไผ่มาเสื้อไผ่
เซอร์ไพรส์ปูที่มื้อนี่
มาแบบบ่ได้โทรมาเลยเต้
บ่ให้ปูได้
ตั้งหลักเล่น
ตั้งหลักเลยล่ะ
มาทวงความแม่น
เรามาทองความแม่น
มาท้อง
ปากเฝ้าแล้วล่ะปูเอ้ยก็น้อยก็ได้
บ่แม่น
มันก็สิพัก
หลายช่องแล้วไปจ้ะปู ที่มา
ว่ามันนั่นไหม
บางนึงหันบอก
เออ
โอ้ยสวนทางกับเพิ่นบอก
เพิ่นจะว่าเพิ่นบ่ได้ไลฟ์สดดอกเพิ่นแบบอัดคลิปธรรมดาเนี่ย
โอ
ค่ะ
้
ไล่สดนี่นี่ปู
ฮะ
อยู่นี่ไล่สด
ไล่สดนี่นี่
ไล่สดแล้วค่ะ
ที่ปู
ไปก่อน
ไล่สดค่ะ
วันนี้ไลฟ์สดบ่
จ้ะ
ครับ
จ้า
เอา
ไล่สดมันค่อยเร็ว
ไลฟ์สดไป
น้องมันค่อยสิบ่อั้น
นี่เวลา
แม่นบ่ได้ลงคลิปยากเด้
ครับบ่ได้ลงคลิปยาก
ออกเลยเนาะ
แต่ว่าก็บ่อั้นดอกว่าคันบ่ติดแปด
ปูหัวแล้วบ่แม่น
<laughs>
จะวังหนึ่งทะเบียนรถเพิ่นว่าอั่นอีพ่อละว่าอั่น
แม่น
วังหนึ่งมันออก79วันนี้เหลือ18โอ้ย 18มันบ่ได้แล้ว
โอ้ กาบ่ออกเพราะว่าไม่นะ
แต่ว่าติดแปด พระเจ้าก็ยังบ่ให้เว้าอยู่
พี่น้องมาท่วงความแม่นเด้อปู่วัดป่าอุดรประมาณ3 ปีเนี่ยบ่ได้เข้ามานะครับผม
เว้าโดนโพด สามตัวแตก สามตัวแตกงวดได้ยัง 264
ปีที่แล้วอะเด้ปีที่แล้วได้ไหมตัว
ครับปีที่แล้ว
บ่ปู
ปีที่แล้วเออ
มาอยู่ประมาณจะเกียนหมด
ปูแม่น264บ่เหรอ ที่โทรไปบอกเขาหน่อยน่ะแตกสามตัวน่ะ
แรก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 
642 เออ 642บางเรื่องหันก็เอาลงอยู่นำอยู่เด้เพราะว่า642ว่าฝันได้หัวกันเอ๊ะมันสิบ่มาตัวเก่าบ่
642 นั่น
อ๋
นะ
ครับ
อค่ะ
บัดนี้ไปออกกัน ที่หยังเล่าบ่ ไปออกเล่าบ่ผิดแต้มหนึง
โอ้แม่นค่ะปู
ที่หยังล่ะ เจ็ดมันเป็น7 2 2 4บ่
ค่ะแม่น
ลงที่แรกน่ะ บางเรื่องหันหน้าฝันมาได้หอ
ค่ะ
ก็ฝันดีอยู่ฝันมาได้หอ
ฝันว่าได้หอ
โอ้เจ้าลอกข้องบ่ เจ้าลอกข้อง
มันอยู่ในเมืองอำเภอเมืองแม่นบ่
อำเภอพัน
อำเภอ
เพราะว่า
ดอน
อำเภอกุมภาวาบ่
อำเภอกุมภาวาป
โอ้กุมภาวาอำเภอวันดีอนว่าซั่น
มันก็เลย
การก่อสร้าง
แม่น
พี่น้องมาท่วงความแม่นเด้อปู่วัดป่าอุดรนะครับ เคยให้สามตัวตรงสามตัวแตกนะครับ
ว่า
ว่ามีเสียงรบกวนจะน้อยเด้อ เป็นรถไฟโค้ที่ยังน้ำท่วม้ท่วม
อยากฮู ที่อยู่พ่อใหญ่จ้อย
ดังเริ่มท่วมท่วม
ที่อยู่ก็บอกเพิ่นไปโลดที่อยู่บ้านม่วง
ค่ะ
แต่ว่า ที่ท่านว่าซั่นนะ
ครับ
เสียงรถแมคโครนะเป็น
ครับ
บ่เป็นหยังดอกครับ
หยังบ่
ก่อนอื่นมาฮอด
เทียบเพิ่นสิลงคลิปที่อยากไล่บ่ซั่นเนาะ
โดนๆบ่ได้
เอาบ่เป็นหยังอดสาเด้อคือ
บ่ได้มากราบ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
ปู กราบนมัสการค่ะ
อาเจริญพรเจริญพร โอ้โดนแล้วเนาะบ่เฮ็ดพอเฮฮากับแม่รัดมา <laughs> โดนแล้ว
โดนแล้วอีหลีเด้อปู บ่ค่อยได้ออก บ้านไกล
พอดีละปีใหม่
ครับ
ค่ะ
ปีใหม่เนี่ยมาเห็นพอดีแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
บางอันปีเก่าก็เอ้ากับปีบางอันได้มาอยู่ดิว่าท่านโดนดอกเลยปีบางอันก็ยังมา
มันมาปีละเที่ย
เพียงเพียง มาท่วงความจำนะครับ
มันจะ
ปูครั้งแรก ตัวใดก็คือปูสามตัวแตกไหม
ไว้สามตัวเหยียบแตกแล้วเมื่อกี้นี่ก็เลย 7 7 796เนาะ
บ่
796
796
ครับ
ถ้า 799
สามตัว
ปีน
นี่
หัวหกก็เป็นสามตัวแตกตัว
แต่ว่าการหันหัวขึ้นมันก็เต็มๆดอก
โอ้ย
ครับ
แต่ว่าที่จริงเพิ่นบอกกันก็ดีตรงๆอยู่ดอก
เนาะ
เพิ่นบอกแต่ว่าเจ้าของเลยบ่ยินนะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิแม่นผู้เฒ่าเว้าสั้นๆเนาะ
ครับ
บัดนี้เลยง้อขึ้นไปถามเพิ่นเพิ่นเลยว่าอยู่กล่องว่าซั่นอยู่กล่องยาว่าซั่นเพิ่นเติมกล่องยามันเป็นเบอร์โทรบัดนี้
ค่ะ
ครับ
ลงท้ายมันเป็น9อัน ใช่ล่ะเขียนไปอยู่นี่ ลงท้ายมันเป็นอัน976นะ
ค่ะ
บัดนี้ตัวเพิ่นเว้ามันบ่ชัดเลยบ่เอาบัดนี้ เลยเอาตัว976มันก็เลย
ครับ
ผิดกันตัวมันบ่ได้หันหัวขึ้นให้
อื
คันหันหัวก็สิได้979เนาะค่ะ
ม
แม่น
โอ
หันหัว้ขึ้นก็สิได้เต็มๆอยู่แต่ว่าล่างนี่เต็มๆอยู่ล่าง
ครับผม
61
โอ้เข้าบนล่างบ่ปู
6116 เข้าบนล่าง
ปูนี่แม่นอยู่แล้ว
พุ่มเพิ่นมาให้พุ่มอยู่วัดเพิ่นมาให้อยู่บ้านเก่า
ครับ
พุ่มนั่นเพิ่นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเพิ่นก็เพิ่นมีธาตุอยู่หั่นนะมีอัน เป็นหอปู่อยู่หั่นนะ เพิ่นมาสองเที่ยได้หวดก่อนก็ เห็นเป็นองค์มาเลยนั่งอยู่เทิงภูษาเป็นภูเขา
ค่ะ อืม
เป็นองค์ภูเขาแต่ว่าเป็นแบบ เป็นรูปปั้นนะ เพิ่นเฮ็ดทางจงกรมลงไปเอาเฮ็ดทางจงกรมหยังเฮ็ดลงไปทางตารางนะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าจะไปเหยียบทางจงกรมพอเด้อว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่านะ
ค่ะ
เจ้าของก็มาตีเอาแต่เพิ่นบ่นี่
อืม
บัดออกมายังไงยังไปออกอายุเจ้าของอีหลีอันนั้น85ล่างก็อีหลีบัดนี้แม่
งวด
ว่ามันออก85น่ะ
ค่ะ
ยังเหยียบทางจงกรมเพิ่นว่าจะไปเหยียบทางจงกรมพอเด้อว่าซั่น มาตีเอาแต่น้ำเพิ่น มันบ่ตีเอาอายุเจ้าของนะ
ค่ะ
ออกเต็มๆแล้วอยู่ตารางกับอยู่ในไตสาพุ่นแหมเฮ็ดทางจงกรมยังไงเฮ็ดย่างลงสา
อยู่ตารางมันก็เป็นเลขรางวัดที่ออก 85 เนาะค่ะ
มันเป็นเลขล่าง
ครับ
ก็ต้องเป็นเลขล่างอยู่แล้ว
อายุปู58มันบ่ค่ะ อายุปู58บ่จ้า
แม่น มันเลยลงเงินตารางเลยฮอดออก 58นะ
ค่ะ ค่ะประเด็นวัดที่ผ่านมา ไว้ๆนี่ เข้าทั้งบนทั้งล่าง 796
แม่น ปู่ฝันจังซี่ผู้ที่เว้าสู่ความฝันสู่ฟังงวดเบิ่งหั่นน่ะ
ค่ะ
ฝันยามมื้อคืนมีรถมาตำกุฏิ
กับกุฏิปู
บัดนี้ เจ้าของก็คืออยู่เทิงๆกุฏิล่ะก็เลยเหลียวลงมา เอามันขับจังได๋ขับรถมันขับบ่เป็นบ่นะส้นศูนย์ให้เขาน่ะ
ค่ะ
ครับ
ตำหน้าแล้วก็ตำหลังแล้วถอยไปก็ตำห้องน้ำเดินมาทางหน้ามันตำกุฏิแล้วนะ เอามันขับจังได๋ซั่นนี่
ค่ะ
ก็ฝันทำนั่นล่ะฝันหน่อยๆแต่ว่าบัดยามมื้อเช้าลงมาปานจริงกันที่บัดนี้
ครับ อืม
รถจังได๋มันจอดอยู่หน้ากุฏิเนี่ยมันรถบ่เคยมาจอดจักเที่ยนะ แต่รถเขาเจ้ามางานน่ะนะเลยมาจอดไว้นี้
ครับ
อืม
ลงมาเบิ่งเอ้า มันฝันปานจริงแท้จังดอก มันรถผู้ใดล่ะบัดนี้ซั่นมันต่ำอีหลีล่ะเราเลยไปส่องมันหน้ากุฏิ
ค่ะ
ไปจ้องมันเสานะว่ามันต่ำเมื่อคืนนี่นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เอามันบ่มีมาต่ำนะซั่นดอกมันคือจอดอยู่ห่างอยู่นะซั่นดอกป้าตัวฝันเป็นจริงแท้มันสิบ่เพิ่นบ่สิบ่ให้ทะเบียนบ่จังซี่นะ
อืม
ค่ะ
เอาทะเบียนรถนี่เลยซั่นดอก
ทะเบียน
เพิ่นต้องสิมาให้บ่ซั่นบ่ฝันเกี่ยวดอกซั่นดอก
จ้ะ
ทะเบียนรถมัน997 9781บางหนึ่งหั่นน่ะ
9781โอ
ก็เลยบ้อกกันทางช่องเพิ่นมาเอานะก็เลยบอกเพิ่นว่ามันต่ำทางหน้าเด้อแม่นจังไดก็ต้องตัดออกทางหน้านี่คือมัน9781ซั่นดอก
อืม อ
เลยตัดออกื
ม
ครึ่งกลาง
เพราะว่าต่ำทั้งหนามันก็ต้องเป็น97 เนาะค่ะ
เลยเข้า เนื้อทางหน้ามัน97ก็เลยบอกเพิ่นตัดออกว่าเอา97กับ81เด้อซั่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าลงทั้ง4ตัวนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าให้ตัดออกนะ มันก็เลยเข้าทั้งบนทั้งล่าง ฝันเห็นหม่องโพ้นอยู่หั่นฝันยามใดมันจะออกจะ6116กันนะฝันเห็นอยู่หม้องหั่น
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยไปฝันเห็น
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็ มันยังบ่ทันออกอยู่ตัวนึง เพิ่นให้ฝันเห็นสองตอนในตอนเดียวแหละแต่ว่าเป็นสองจังหวะ อาจสิเพิ่นให้ล่วงหน้าก็ว่าบ่สั่งเพราะว่า ฝันเห็นหม่องนี้นี่ มันสิออกตั้งแต่6116นะ
ค่ะ
จำได้นะ
จ้ะ
บ่ซั่นบ่ไปฝันเห็นดอกกันดอกบัดนี้เพิ่นฝันเห็นให้เห็นทั้งใต้เป็นปลาไหลน้ำไหลนะน้ำไหลเห็นเป็น
อืม
จ้ะ
น้ำไหลน้ำไหลมันมีปลาไหลสองตัวออกมาบัดนี้ แต่มันบ่ทันออกบัดนี้
อะไร ค่ะ
มันเลยออก อัน61มันหนึ่ง
อืม
มันเลยออกแต่61มันเลยออกลางนะก็เลยเป็นมันว่ารถส้นกุฏิกับฝันเห็นผู้ปูมาให้ก็เลยออกเขาทั้งบนทั้งล่างนะ
ก็เลยเข้าบนล่าง
เขาบนล่าง
เลขรถ79
อันปู่บอกว่าอยู่กองกระดาษก็เหยียบเป็นแตก3ตัวบัดนี้
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอยู่กองกระดาษเพิ่นว่าเขียนไว้กองกระดาษแล้วนั่นตัวของหมวกไว้เพิ่น อ้าวมันก็เป็น976ซั่นนะ ก็เลยมาลงตัวนี้ล่ะก็เลย
ค่ะ
คันแม่นหันหัวให้ก็ดีมันเตรียมก็เลยเป็นกันว่าเขาบนเขาล่าง2ตัว3ตัวนั่น
สามตัว
เป็นหันหัวลง คันแม่นหันหัวขึ้นจังว่าสิได้
อันนี้งวดนี้ปู่ฝันไปค่ะ
งวดนี้บัดนี้ฝันแล้ว
โอ้
งวดนี้ก็เลยฝันแล้ว
เออนี่ละ
ฝันมา ครูบานี่ครูบาอยู่ข้างกุฏินี่ ปกติเพิ่นก็ตีซุมื้อล่ะระฆัง
ค่ะ
เราตีซุมื้อล่ะเราตีซุมื้อล่ะบัดนี้ อัน มันแปลกว่าหม่องเจ้าอาวาสนี่ บอกเราขึ้นไปตีอีกเทื่อนึงจังซี่นะปกติเคาะระฆังนี่เพิ่นจะตีรอบเดียวแล้วเพิ่นก็ออกไปบิณฑบาตแม่นบ่ล่ะ
อืม ค่ะ
บัดนี้เจ้าอาวาสจักเพิ่นมาแต่ไสบัดนี้ เพิ่นสิมาให้บ่ว่าซั่นเด้
อืม
เพิ่นว่าให้ขึ้นไปตีอีกว่าซั่น
โอ้เพิ่นบอก
เพิ่นบอกครูบาขึ้นไปตีอีกเทื่อนึงอีกเทื่อสองว่าซั่นว่า
ค่ะ
ขึ้นไปตีบอกขึ้นไปตีระฆังอีกเอ้า ก็ฟัดหน่อยๆทำไดได้หูเมียบัดนี้ ก็เลยว่าเอ้า บ่แม่นเพิ่นสิมาให้ อีกบ่ซั่นดอกแต่ว่าฝันเห็นเพิ่นงวดนั้นก็แตก3ตัวเด้519เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยเด้งวดนั้นก็เลย
โอ้
เห็นเจ้าอาวาสนี่ล่ะ
ค่ะ
คันโดยมากจะฝันในวัดจะแม่นพร้อมแล้วก็ฝันเห็นพระผู้ใหญ่ก็จะแม่นนำ
ค่ะ
ครับ
แต่ต่องวดนั้น ได้เลขอัน79ไว้แล้วเพิ่นบอกล่วงหน้า เพิ่นบอกล่วงหน้า79เจ้างวดก่อนพุ่นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้มันก็เลยออก89ไอ้79น่ะเพิ่นบอก 79บอกเป็นตัวเลยเด้
ค่ะ
บอกเป็นตัวเพิ่นเข้ามาก็บอกว่าวงกลมแดงเลยเด้อตัวนี้เน้นเลยซั่นดอก
ค่ะ
79เพิ่นให้เป็นตัวเลยเด้อซั่นดอก
แต่มันไปออกอัน
มันก็เลยออก 89งวดนั้นน่ะ
ค่ะ
งวดก่อนออก89งวดว่างผ่านมานั่นเพิ่นมาออก79
บัดนี้ เลขบ่ทันได้ให้แต่ต่องวดมันนี่เพิ่นเลยมาฝันให้ต่องวดฝันว่าได้หอ
อืม
ฝันว่าได้หอคือฝันดีแต่เรียกว่างวดวันนึงหั่นน่ะ
ครับ
เลขสิบ่เข้า3ตัวบ่แต่เขาฝันว่าได้หอนี่มันมีแต่3ตัวนะซั่นดอก
ค่ะ
เคยบอกแม่ปัดมานี่เด้
ค่ะ
เคยบอกว่าหวดฝันว่าได้หอมันเลขเข้า 3ตัวพุ่นเด้
แม่น
คันฝันว่าได้หอนะ
ๆจ้ะ
ก็เลย เอ๊ะเลขคือบ่ทันได้ลงเนาะบัดนี้เนาะคือบ่ทันได้ฝันได้เลขเนาะคือจังว่ามาฝันได้หอคือฝันดีแท้ซั่นเด้ สิบ่มาอยู่บ่คนนี้สิบ่เข้า3ตัวซะบ่ซั่นเด้ ก็เลยนี่ล่ะ ก็เลยมาเข้าอัน79กับ61นี่ล่ะอันที่เพิ่นให้นี่ล่ะ3ตัวก็เลย คันแม่นนั้นหัวยังว่าสิได้ ฝันจะต้องหวดนะ
ค่ะ
ฝันว่าได้หอฝันดีหวดว่าหั่นฝันดี เลขเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แล้วก็ผู้ครูบาอาจารย์ผู้ที่ว่าโทรหาตะกี้ได้ติดต่อกับเราบ่
บ่ติดต่อ
บ่ติดต่อเลยแม่นบ่
บ่ติดต่อ
อืม
อืม
บ่ติดต่อเลยเพราะว่ามันเพิ่นก็ลงทาง YouTube อยู่ของเพิ่นก็บ่เข้าจังซี่นะเพราะว่า
ครับ
อืม
คล้ายๆเพิ่นมาดึงก็ดึง นั่นเฮาซื่อๆนะ
ให้เฮาเผเลย
อืม
มาแบบบ่มาแบบที่ว่าคือมา
บ่
อยาก จังได๋ล่ะ
ให้
คืออยากมาเอาบารมีนำเฮาซื่อๆนะ
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นปล่อยเห็นเพิ่นปล่อยทางช่องก็เลขเพิ่นก็บ่เข้าเที่ย
ค่ะ
ครับ
เพราะตอนนั้นคือเลขปู่เข้าคักเด้ปล่อยออกไป
อืม
แม่น
ตัวใดก็
แม่นค่ะ
แม่นหมดจนได้เฮ็ดกุฏิแล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ค่ะ
ครับ
จนได้เฮ็ดภูมิปู่แล้วจังซี่นะ
จนแล้วอีหลีแล้วเพิ่นเอามา
ว่าสิเฮ็ดหม้องใดเพิ่นก็ให้หมดซุหม้องนะ
จ้ะ
ครับ
นั่นน่ะเพิ่นก็เลยอยากมาเป็นติดกระแสซื่อนะที่จริง ที่จริงรู้จักกับเพิ่นซื่อๆ
โอ้
รู้จักกับเพิ่นซื่อๆแต่บ่แม่นแบบที่ว่าเป็นครูบาอาจารย์คือจั่งแบบเจ้าอาวาสอยู่นี่นะ
โอ
รู้จักเพิ่นเพิ่นเลยว่าเอิ้นเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ซื่อๆเพิ่นบวชก่อนจังซี่นะ
้ ครับ
เอาปู่งวดนี้ว่าจังไดบาดนี้ปู่
งวดนี้เมื่อกี้เพิ่นเข้ามาเอาคือกันนี่แหละเนาะ
ค่ะ
นี่ก็เขียนเลยว่าลงไว้อยู่นี่แต่ว่าตีออกนี่ล่ะเอ้า นี่ล่ะตีออกว่าหันเพิ่นไปว่าหัน ก็เขียนเอาคือกันตีตัวเลขของนี่ล่ะ
เอาพี่น้องบ่หลายตัวดอก
เอ๊ะตีว่าคอลังข้างมันใช้หลักปากกามีบ่เมื่อกี้นี่ผู้เห็นอยู่ เดี๋ยวเอาปากกาหน่อย
เอาสีใดปู่
ปากกาหน่อย
เอาเอาน้อยบ่ค่ะ
ผู้ที่สี่บอก
อ๋อจะซี่
เอียนเพิ่นขึ้นคอลังข้างไหม เพิ่นเคาะสองเทียก็เรียกว่าสองพระเพิ่นเป็นแปด เจ้าวาดเพิ่นเป็นเก้าจังซี่นะ
ค่ะ
อันนี้แปลจากตีละครั้ง
เพิ่นเคาะสองเทียก็เลยยับเตียมลงเพราะว่าเคาะสองเทียก็เป็นสองแล้วก็พระเพิ่นเป็นเจ็ดเจ้าวาดเป็นเก้าคือเก่านะก็เลยยับเตียม
ค่ะ
29เห็นบ่ปู่น่ะ
จะตัดออกนี่
โอ
29
้
29 28
28ตัดออก
ว่านเลข22ซั่นดิ
29 28เพิ่นตัดออกจากนี่ล่ะ
โอ้ตัดออกจากสามตัว ถ้าลดมากก็สิเป็น279
เพิ่นตัดออก ที่จริงว่าสิให้คู่เดียวนี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นเลยว่าพระมันเป็นเจ็ดเป็นแปดได้ว่าซั่น ก็เลยยับแต้มลง
อืม
แต่ว่าเจ้าอาวาสนี่เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะค่ะ
แม่นเจ้าอาวาสเพิ่นเป็นเก่าอยู่แล้วนะ
มันเป็นผู้ใหญ่เด้เนาะ
มันเป็นฝันเห็นเพิ่นยามใดมีแต่เป็นเก่า
ค่ะ
เห็นแต่เป็นเก่า ตีสองเทียก็เลยว่า29นี่เด้ตัดออกมันตัดออก
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเจ้าอาวาสเพิ่นบอกให้พระขึ้นไปตีสองเที่ย โอ้แปลง่ายๆเลยเนาะค่ะ
ปกติ ตีละครั้งรอบเดียวแล้วก็ไปออกไปบิณฑบาตเลยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้คือแปลกแท้จังได๋จะมาบอกเพิ่นก็ไปตีอีกรอบสองนะ
ค่ะ
ตีรอบสองสาเหตุหยังก็สิมาบอกตัวดีเขาตัวแม่นบ่
ค่ะ
คิดว่านะผู้คิดว่านะคือจังรถมาส้นกุฏินี่นะ
พอฟังแล้ว
เพิ่นให้มาส้นเนี่ยหยังที่ฝันเห็นจังซี่นะ
ค่ะ
มันก็จะมาให้เลขโชคกันเข้าเต็มๆเนาะ7 79เนาะ7981นะ
ตัวเน้นปูคือ
ต่ำตั้งหน้า
เลขทะเบียนรถไหม
28 ปูเน้นคือ289นี่บ่ครับ
ค่ะ
แม่นๆนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
กับ28
นี่ กับ28
28 29
28 29บ่แน่เด้อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้เด้นี่ก็เลย
ค่ะ
อาจจะล่างออก29บนออก28ก็ได้เด้ บ่ออกไกลกันดอกงวดนี้เลขงวดหน่อย
อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
เลขงวดนี้เพิ่นสิออกนำกันนะ
โอ้ เด็กติดแปดมาแห้งอีหลี
คืองวด 57 58นั่นเนาะค่ะ
ปู่ฝันเป็นไงถ้าฝันสองตอนไหนยังได้นั่นเนาะฝันรถชนกุฏิก็ออก79ฝันว่าเห็นโพดโยมมันออกเจ้า1661กันเนาะ
ค่ะ
ก็ออกอีหลีนะ ทั้งฝันดีฝันมาได้หอนน่ะ
อันนี้
ไปใส่มิตรหอเหินเดินอากาศเอาไปบ่ยางคือนั่น
อ๋อวัดที่ปู
ฝันว่าได้หอเนาะ
สิบ่มีหามีหกซะบ่
บ่งวดที่เลี้ยวนะ
งวดก่อน
อ๋อล่ะ
งวดที่เลี้ยว
เอาบังเจ้าก็สิ
ก็เลขเขา
จะเอาอันเน้นๆไปพุ่นไหมเพราะว่าหน้าให้ห้าเล่าแบบนี้ละ
ฝันดี
เออไปทางนั้นบ่ อ่ะโดน
เพิ่นเขียนแล้ว
โดน โดนเที่ยแล้วล่ะพี่น้อง
ปูแต่ขอ
โดนเที่ย
นานๆทีมานะครับ
มาปีละเที่ย
เบอร์โทรปูยังเบอร์เก่าป่ะค่ะ
นะ
เบอร์โทรยังเบอร์เก่าป่ะจ้ะ
เบอร์โทร
เบอร์เก้าวะ
แม่นเบอร์เก่าเหรอ
โอ้ เมมไว้อยู่
จำได้บ่ล่ะจำได้บ่
บ่ปูจำได้ป่ะค่ะ
ได้เมมไว้อยู่ปู
ที่
ปูจำได้ป่ะค่ะ
จำได้อยู่
ค่ะ
061 083 3873มันเงินกับฝันเห็นเบอร์โทรดิ ว่าเงินน่ะ
ครับ
มันว่าเขาเจ้านั่นเบอร์โทรเหยียบเป็นนั่นคือกันเบอร์โทรเลย
เอานี่เด้อพี่น้อง FC เอ้ย มาทวงความแม่นปู่วัดป่าอุดรนะครับแม่นอีกแล้วงวดนี้แม่นคักแม่นมาสุงวดแล้วแต่ว่าทางที่ห้าบ่ค่อยได้มา
<laughs>
ปูนี่แม่น อยู่แล้วเนาะค่ะ
สามตัวแตกสามตัวตรงก็เคยแตกมาแล้วนะครับ
แม่นเอาปีกายนี่เพราะมัน
แจกกระเทีย
4 งวดจังซี่
ส่วนมาก
เบอร์โทรนี่ก็เคยออกตรงๆเด้
สามตัว แม่ค่ะ
เบอร์โทรนี่ออกทั้งบนทั้งล่างงวดนั้น873นี่เขาทั้งบนทั้งล่างพร้อม
ล่าง ล่าง 83
ล่างก็ออก73 สามตัวทั้งนั้นตรงๆก็ออก873
อ๋อค่ะ
ไปออกงวดนั้นฝันมาเลย
ปูบ่ตัดปูบ่พาตัด
เอาเข่า
ปูบ่เอา27บ่ครับ
นะ
27บ่เอาบ่ครับ
ปูเพิ่นบ่พาตัดเลยบ่ตัด
27 27ตัดก็ได้ตัวตัด
ตัดรถเนาะปูเนาะ
แม่น เอาเลยตัดเลย
ครับสองเกตก็สิเก้าเกตน้ำแต่
แม่น เอาเขียนน้ำนี่น้ำก็ได้ เขียนลงก็ได้อันนั้นก็ได้
เอาตามปูนี่เดี๋ยวนี้
ตัด
ตัดออกรถมันไปยังหรอกเพราะว่าที่เพิ่นกันนั่น
พี่น้องก็เอาสองเกตน้ำในเด้อนะครับ
เขาตัดออกก็ได้เพราะว่า
89ก็สิว่ามันออกแล้วนี่เนาะ79ก็สิว่ามันออกแล้วนี่เนาะปู
27นี่ที่เหลือ
ออกแล้วออกได้เองออกแล้วออกได้
ออกแล้วก็ออกได้
ออกแล้วออกได้
เอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาสองเกตซะ พี่น้องยังสงสัยอยู่ก็เอาตัวเก้าก็ได้เด้อ่
แต ตัววงกลมตัวเน้นตัวเดียวนั่นนี่วงตัวนี้ก็ได้นี่ตัวเม็ดเดียวนี่
289
289
289นี่
วงกลมเม็ดเดียว
ลงเม็ดเดียวเลยคือซุ่มนั่นเป็นเลขขยายนั่นซื่อๆ
ค่ะ
ครับ
ได้ตัวเดียวนี่ละ ได้ตัวเดียวนะซุ่มนั่นเป็นตัวตัดออกตัวนั้นซื่อๆคือได้เลขตัวเดียว
ค่ะ ก็คือ FC จะเอาไปลงทุน289ก็ตัด28 29 89นำก็ได้เนาะค่ะ
แต่ว่าเอาทั้งบนทั้งล่างน้ำนะ
ค่ะ
เอาทั้งบนทั้งล่างน้ำเพราะว่ามันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่นี่
ครับ
แต่ว่าก็รอเบิ่งปู่ฝันอีกทีหนึงกันลงตัวเลขไปแล้วที่ผู้จะฝันดีนะ
บัดนี้ข้าน้อยสิโทรมาเอาดอกปู
มาฮอดก็ FC เพิ่นก็ได้เห็นนำจังซี่แหละได้ไลฟ์สด
จ้า
ครับ
กาย FC ก็ให้การตอบรับดีอยู่
ก็บ่ไกลปานใดนะ
บ่ไกลดอกปูมันเนี่ย
บ่ไกลปานใดดอก
มีโอกาสก็สิได้แวะเที่ยวแวะ
ครับ
คันยากก็จังค่อยโทรมา
มา
ค่ะ
คันมันยาก
อาจสิบ่ได้มาดูเนาะค่ะปู่
คันง่ายก็
พี่น้องเห็นตัวเลขครบแล้วเด้อทาง YouTube ครบ
โดยมากเพิ่นอยากให้มาเอาจังซี่แหละจังค่อยเข้า
ทาง Facebook นะครับ
แต่ว่าแม่นอยู่ค่ะ
ปูอยากให้มาดิเนาะ
อยากให้มาเอาจังซี่ล่ะ
โอ้มันก็บ่คือได้ยิน
FC เพิ่นก็อยากเห็นนำแม่นมา
เห็นปู
นั่นบ่ฮอดบ่จังซี่
จากปากปูชัดๆ289 279เด่นเน้น289เด้อจ้ะขยายออกมาก็2928นั่นล่ะตัวเด่น เพราะว่า89กับ79นี่บ่ได้ตัดออกมาให้
แต่ซอยกันกับ
ค่ะ
แอดมินบางเงินน่ะแต่ว่า อันเป็นโตนั่นฟังบางอีกเทื่อนึงฮะที่เพิ่นมาให้เป็นโต
ค่ะ
ฟังความฝันเนอะ เพราะว่าอันนี้อันบางหันเป็นโตเด้ทะเบียนรถน่ะ คือเป็นโตเลยนะ
อยู่
จ้ะ
ครับ
อำเภอก็ได้อยู่อำเภอกุมภาวา
อันนี้เป็นแปลปริศนาเนาะค่ะ
อันนี้แปลเป็นปริศนา
ปูอยู่อำเภอกุมภวาปีค่ะ
ว่าเพิ่นขึ้นไปขอลังคั่ง
บ้านนี้หยัง
คือว่าหันมันทะเบียนรถมัน
ดอนบ้านท่านดอนค่ะ
7981 เลยนะ
อำเภอกุมภวา
จ้ะ
มันก็เลยตัดออก79มันก็เลยเต็มๆเลยนะ
ปี
เพราะว่าต่ำทั้งต่ำข้างหน้าเนาะค่ะมันก็เป็นโต๊ะ
แล้วฝันเห็นมองหันกะ มันก็ออกตั้งแต่6116บัดนี้
อืม
ค่ะ
มองที่โพนนั่นน่ะเคยฝันเห็นมองปู่เพิ่นมาให้น่ะ
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยมาเต็มๆทั้งบนทั้งล่างตอนอันนั้นบ่ได้แปลยากนะ เพราะอันนั้นก็เลย
เพราะว่า
ว่าคันฝันเห็นมองหันมีแต่ออก16กับ61นั่นน่ะ
ซ้ำนั่นติค่ะ
คันว่านั่นเพิ่นก็บ่ว่าให้ไปฝันเห็นจังซี่นะ
ค่ะ
อ้าวฝันเห็นนี่ก็มีตั้งแต่1661ล้วนนะเลยนะ ก็เลยออกมาเต็มๆเลย
ของปูนี่เป็นเลขฝันล้วนๆเด้เราฝันแม่นอีหลี
แม่น 642ของแม่รัฐมานี่หวด
ปังเลยเนาะปู
ใช้เมียงนอกได้หลายกันโทรไปสวยๆตัวเพิ่นนั่นเลยที่แรกก็ลงให้แต่หัวปีเด้คนบ่สนใจ
ครับ
อืม
คันโทรให้ แม่รัฐทั้งพ่อให้ทั้งน้องเบลพุ่นล่ะลงไปเบิดแล้วล่ะ
ค่ะ จ้ะ
ลงแต่โดนๆลงแต่ต่อหวนนะเรียกว่าปั๊บก็เลยโทรให้เลยนะ
อ่ะ
คนก็บ่สนใจบัดมื้อสิออกบัดนี้เพิ่นมาย้ำบัดนี้
เมื่อนั่นเมื่อ จ้ะ
เพิ่นมาย้ำมื้อเลขสิออกบัดนี้ เพิ่นมาย้ำว่า
แบบข้าน้อยบ่ได้รับ
เพิ่น
ก็โชคดีที่ได้รับเนาะโทรไปหาไผไผก็บ่รับว่าติปู
แม่นหลายหม่อง แม่นเพิ่นมาย้ำมื้อสุดท้าย6 642เลยว่าซั่น
ค่ะ
ว้าย โทรไปหาผู้ใดผู้ใดก็บ่รับนี่แม่รัฐมานี่รับกันไทยเมียงนอกได้รับตั้งบักหลายเนาะ
ก็เลยปังเลยเนาะปูเนาะ
มันออกตัวเดียวนึงเนาะ
ครับ
เม็ดเดียวพร้อมนะ
เม็ดเดียว
642กัน4โมงแลงมา642เลยนะ
อื
คนไม่ได้น้ำหลาย
ม จ้ะ
มัน
ว่าบังเอิญคลิปนั้นคนก็เบิ่งหลายหลายปู
โอ้แสนกว่าพุ่นน่ะ
อืม
นะ
เขาเบิ่งอยู่
อืม
ค่ะ
เขาเบิ่งโอ้แม่รัฐมานี่สิไปนอกซำนี้มื้อนั้น
อืม
เที่ยวนั้นน่ะบ่ได้เลขออกแล้วก็ไปนอกบ่แม่นบ่
เออ ปีสิไปนอกจ้าแม่น
เรื่องยากสิไปนอกซ้ำตอนนั้นไปอีหยังงานอีหยังบุ
ค่ะ ไปงานแต่งลูกสาว
นั่นล่ะงวดนั้นจำได้อยู่
โอ้ปู่ ขึ้นฮอดอยู่ดอกปู่เว้าฮอดถึงอยู่ปู่เพิ่นเลยสิว่าเฮาบ่ไปหาเนาะว่าซั่นดอก
กับพูดแล้วตั้งแต่
<laughs>
เที่ยที่แรกก็มาตั้งแต่ดูดวงให้พุ่นเนาะ
ช่วงนั้นมันก็โควิดระบาดครับ
มันพักๆไปช่วงโควิด
โควิดช่วงโควิดเลย
ช่วงโควิด
ก็เลยห่างไปแน่
ก็เลยห่างเหินกันไปเลย แต่ห่างก็มีแต่ห่าง เอาสำหรับแนวทางตัวเลขปู่วัดป่าอุดรกลับมาทวงความแม่นยำนะเด้อพี่น้องเด้อ นะครับถ่ายคลิปตามนี้นะครับผมนี่ ตัวเลขนะครับหมุนออกก็ได้นะครับถ้า8ซื้อใบเลน3ตัวเลยนะครับ2 8 9หมุนเลยนะครับหมุนเลยนะครับ นี่นะครับผม ตามนี้นะครับพี่น้อง FC 28 29 27นะครับถ้ามันเต็ม28เฮาก็บ่ต้องไปเอา
92927 นะคะ
29 27เป็นสิล่ะครับ79น้ำแน่97น้ำแน่เด้อพี่น้อง
มันมาอีก
มันบ่อยากเขียนมันติดเต็มหน้ากระดาษยันพี่น้องตาลายนะครับ เอาเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ มากราบนมัสการหลวงปู่หลวงตาขอโศกขอหมานำเด้อปู่เด้อ
มีโชคมีหมานสุขทุกคนเลยเอาแอปที่เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทั้งสองน้ำนี่ก็ได้
นะครับ ครับผม
หาเทียปูฝันดีก็หาเทียนั่นก็ที่ได้
โทรก็ได้เนาะค่ะกันบ่
กดติดตามไว้เนาะ
ครับผม
ได้มาค่ะปัว
กดติดตามไว้หาเทียปูฝันได้เป็นตูอีกก็ หาเทียเปิดมาให้เป็นตูเนาะ
ค่ะ
ครับ
หาเทียไปเป็นตูคือบางหันนะอันนี้ยังมาเป็นแปลอยู่เด้
ครับ
แม่นค่ะ
อันนี้ยังเป็นแปลอยู่
สิได้กราบลาปู่เลยเนาะค่ะ
เอามีโชคมีหมันสุขทุกคนทั้ง
ครับ
FC มินนี่ก็ได้
สาธุสาธุค่ะ
มีโชคมีหมัน ให้เขาอีกให้เฮงปังๆจังได้เที่ยวมาหากันดู
ครับ
ว่ากัน
เพราะว่าคือว่าสิดีดอกเพราะว่าขึ้นปีใหม่